เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปิริตช่องวัยรุ่นสุรอสนั่นเองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่เกม Way of the Qilin หรือวิถีแห่งกิเลนนะผมมาจัดจัดกันเลยต่อจากสาวถ้ำเมื่อกี้นะผม ก็มาที่งบเบิ่มๆหน่อยครับผมงบ ยี่สิบหก เค นะผมปลาย bet ที่ สี่ร้อย กันเลยครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บไปเลยทีเดียวนั่นเองครับผมมาครับไหลสิบได้จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงต่อ จังหวะนี้ไหลเจครับไหลเจครับผมไหลเจไหลเหรียญเงินเข้าไปไหลเหรียญเงินเข้าไป ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ยังอยู่ที่เว็บเว็บเดิมผม เมกาขีเกม ดอท ซี ซี นั่นเองนะครับผมตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเลย โอเคครับไหลเคครับไหลเคกับสิบไปจังหวะนี้ไหลถุงทูบไปถังทูบ แหมไหลเอไปครับผมจังหวะนี้ไหลเอไป โอเคครับผมวิ ไอ้เหี้ยเข้าฟรีเกมชม เข้าฟรีเกมครับผม เฮ้ยเอาว่ะเปิดปุ๊บ มาปุ๊บเข้าฟรีเกมครับผมยังไม่พอนาทีเลยมั้งเนี่ย โอ้โหแต่มันได้ตัวคูณสามว่ะผมไม่ชอบเลยว่ะ กิเลนตัวคูณคูณสามนี่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะมันไม่ค่อยจ่ายวะผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะมันจะเป็นคำอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะผม โอเคครับจังหวะนี้โอ้โหไหลแค่ดอกเดียวนะไหลแค่ดอกเดียวเอง โหว่าวสะบัดรัวๆเลยผู้ชมว่าวสะบัดรัวๆเลยนะ โอเค โอเคจังหวะนี้ยังไงต่อจังหวะนี้ยังไงต่อ โอเคไหลเจไปคูณเจ็ดเข้าไปผม คูณเจ็ดเข้าไปหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทครับผม แหม เห็นไหมมันไม่ค่อยจ่ายผู้ชมดูดีมันไม่ค่อยจ่ายจริงๆนะ ต้องเป็นตัวคูณสองเท่านั้นนะตัวคูณสามมันไม่ค่อยจ่ายให้ผมเลย โอ้โหน่าจะฟรีเกลือว่ะจังหวะนี้น่าจะฟรีเกลือยับยับเลยนะผู้ชม สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับไหลคิวไปคูณสิบสามเข้าไปครับสองร้อยหกสิบบาทนะว่าฟรีเกมนี้แม่งได้ไม่ถึงหมื่นแน่เลยว่ะ โอ้โหดูดิ โอ้คุณพระช่วยอย่างกับเกลือโอ้ไหลเคไปคูณสิบหกเข้าไปครับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้โหฟรีเกมพอหมื่นอยู่ถือว่าได้อยู่นะ กำขี้ดีกว่ากำตดท่านผู้ชมกำขี้ดีกว่ากำตดไม่เป็นไร ได้ก็ดีกว่าไม่ได้นะ ไปครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองสิริรวมแล้วนะ โอเคครับไปกันต่อครับไปกันต่ออย่าย่อท้อครับผมอย่าย่อท้อโอเคครับผมมา ไหลคิวไปขอเป็นเคได้ขอเป็นเคได้โอ้โหเป็นกบเฉยเลย โอเคไหลเหรียญเงินไปครับไหลเหรียญเงินไปไหล J กับ A ไปนั่นเองครับจังหวะนี้ยังไงต่อผมไม่มีตัวต่อไหลมา สองพันสามร้อยยี่สิบ บาทครับผม โอเคครับไปกันต่อครับไปกันต่อ โอเคไหลผักกาดไหลผักกาดไปไหล A เข้าไปอีกครับไหล A เข้าไปอีก ไหล J เข้าไปอีกครับไหล J ไปอีกไหล Q ไป แน่ ไหลประกาศไป เฮ้ย เฮ้ย มันไหลดีอยู่นะ แต่มันไม่เข้าฟรีเกม เออ เมื่อกี้นะเข้าฟรีเกมแบบเมื่อกี้นี่จ่ายแบบนี้นี่ได้เลิกเลยนะ โอ้โห ก็สำหรับคนที่ขอเกมนะผม เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะ ตามคำเรียกร้องเลยครับผม แล้วค่อยๆจัดให้นะผม ตรงนี้ตามคิวนิดนึงครับ ไปครับ ไปกันต่อครับผม โอ้โห เฮ้ย ตลาดเกลือของจริงปะเนี่ย จะเริ่มกลับมาเท่าทุนแล้วผู้ชม จะเริ่มกลับมาเท่าทุนแล้วเนี่ย โอเคครับ ไหลสิบได้ไวช่องสามจังหวะนี้ ขอสวยๆ ขอสวยๆ โอเคครับ ไหลเจไปขึ้นกระดานนะผม พันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะผม ไหลไปอีกสองร้อยสี่สิบบาทนะผม แหม กินเลนนะ กินเลน วันนี้มาแบบนิ่งๆเซิร์ฟๆนะ กินเลนนะผม วันนี้โอ้โห ไหลผักกาดไปครับ ไหลผักกาดไป หุ้ย โอเคครับ ได้วายช่องสองช่องสาม แล้วก็เข้าฟรีเกมไปอีกที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห เข้าฟรีเกมบ่อยมากผู้ชมวันนี้นะ กิเลน ฮึบ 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 โอเคครับผม เข้าฟรีเกมอีกแล้วผู้ชม รอบนี้ขอตัวคูณสองพอนะ ขอตัวคูณสองพอบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม ตัวคูณหนึ่ง โอเคครับผม ได้ตัวคูณคูณสองนั่นเองนะผม นี่แหละเป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้ว เอาแค่คูณสองพอ อย่าไปเอาเยอะ อย่าไปเอาเยอะจริงๆ บอกเลยเอาแค่คูณสองเนี่ย เต็มตีนแล้ว โอเคครับผม ไปครับ ไหลเหรียญเงินไป ไหลเหรียญเงินไปจังหวะนี้ ยังไงต่อไหล เค กับ เจ คูณสามเข้าไป หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะผู้ชม จังหวะนี้ จังหวะนี้ ไหลถุงทองไป ไหลถุงทองคูณห้าไป สองพันสี่ร้อย บาทนะผม ไหล A กับสิบไปคูณเจ็ดเข้าไป ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะผม โอ้โห ไหลไปอีกเก้าคูณเก้าอีก หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะผู้ชม จังหวะนี้ยังไงต่อไหลสิบกับ A ได้ สองพันสองร้อย บาทนะผม จังหวะนี้มี Q โอ้โห ไหล Q คูณสิบสามร้างไปขึ้นกระดาน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะผู้ชม ไหล J ไปอีกคูณสิบห้าเข้าไป สามร้อย บาทนะผม โอ้โห นี่มันต้องอย่างนี้ผู้ชม ตัวคูณสองนี่แม่งของจริงพูดเลย ของจริง รู้เบื้อง รู้เรื่องกับเบื้องราว ปังทุกดอกจริงๆครับผม เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะผม โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดจริงๆครับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ บาทนะผม มาเหลืออีกแปดหมุนครับ ยังไงเปิดนี้ได้เลิกหรือเปล่า เปิดนี้น่าจะได้เลิกเลยผู้ชม กับทุน สองหมื่น นี่ได้กำไรมาแบบ โอ้โห หกหมื่นเติมๆเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าวสะบัดรัวๆดีวะ โอ้โห มันว่าวสะบัดรัวๆเลยบวกอีกหนึ่ง free spin ไปครับผู้ชม บวกอีกหนึ่ง free spin ไป โอเคครับ ไหลเจไปจังหวะนี้ คูณสิบเจ็ดเข้าไป สองพันสี่สิบ บาทนะผู้ชม สองพันสี่สิบ บาทจังหวะนี้ ยังไงต่อ โอ้โห ไม่มีตัวไหลต่อวะ แต่มันก็มาตัวคูณสิบเก้าแล้วนะ เรื่อง พีจี ส่วนใหญ่เนี่ยคูณเยอะไม่ค่อยจ่ายนะผม คูณเยอะไม่ค่อยจ่ายจริงๆ ผมเห็นมากสุดที่เคยจ่ายผมก็คือคูณยี่สิบห้า โอเคครับผม ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไหลสิบได้จังหวะนี้ คูณสิบเก้าเข้าไปครับ สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทผู้ชม โอเค เปิดสุดท้าย เปิดสุดท้ายแล้ว เปิดสุดท้าย อีกหนึ่งหมุน อีกหนึ่งหมุน ยังไง ยังไง โอเค ไม่จ่ายตามสไตล์ พี จี เลยนั่นเองครับผม โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าจังหวะนี้กำไรแบบเน้นๆไปเลยนะ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะผม เปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วกันนะผม เปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วกันนะผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันก็กำไรมาพอสมควรละ ก็สำหรับวันนี้นะผมนายกล้วยหอมชอบสปีดหรือช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นในเพียงเท่านี้เลยครับผม คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากผู้ชมไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ